หมวดนี้เป็นเปรตเยอะ ทีนี้เรามาพูดถึง สามสิบเอ็ดภพต่อ ที่ค้างคา นรกสี่ นะ นรกสี่สี่ชั้นเนี่ย มีอะไรล่ะที่ใกล้มนุษย์คือสัตว์เดรัจฉานนี่ก็เป็นสัตว์นรก เนี่ยไก่วัวควายเนี่ยน่ะน่ะน่ะสัตว์นรกของนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยงดีๆนะเดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกัน นะสัตว์นรก นะอย่าไปยุ่งกับกรรมเขานัก นะ สอง อสุรกายนี่นรกชั้นที่สอง สามเปรต เออนี่ทรมานมาก นะแล้วก็สี่นรกอเวจี อีกแปดหลุม นะนี่คือนรกสี่ โลกมนุษย์หนึ่งเห็นไหมก็เนี่ยพวกเราเนี่ยเลือกเอาจะเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรก็เลือกเอา เลือกทำเอา นะ อ่า
พระอาจารย์อสุรกายนี่คือพวก
อสุรกายเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอ่าจะเป็นอะไรก็ไม่ได้ ไม่เหมือนคือกายไม่สมประกอบมันละ อสุระหมายถึงไม่สมประกอบ
เปรตกับว่าสมประกอบคือกันเด้
ไม่ใช่ไม่ใช่เปรตที่เป็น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 มันมีหลายเผ่าพันธุ์มาก บางคนถ้ากรรมหนักก็คือปากเท่ารูเข็มหิวอยู่ตลอดกินก็ไม่อิ่ม
สูงอ่ะ
เออ เปรตเนี่ยบางทีเนี่ยมีพระองค์หนึ่งเมื่อสมัยก่อนเมื่อสมัยสิบกว่าปีก่อน เปรตนี่มาหา มานั่งคุยกันเลย มาแล้วพระองค์นั้นนั่งอยู่ เปรตนี่เดินกุกกักกุกกักมากลางคืนนะมาแล้วมาคุกเข่านั่งลง โอดโอยโอดคนนะ เปรตตรงนั้นน่ะอยู่บุรีรัมย์ สมัยนั้นเขาเขาอยู่บุรีรัมย์ตาย ทีนี้เขา
เขาทำอะไรคะหลวงตาเขาถึงได้ตายไปเป็นเปรต
เปรตเนี่ยหมายถึงเปรตนี่เป็นคนที่ตนี โลภมากโลภะ คือหิวอยู่ตลอดเวลา อยากได้ของคนอื่นนั่นแหละจิตนี่มีแต่ความหิวมีแต่ความอยากได้ เปรตเนี่ย มาหาก็มาคุยให้ฟังอ่ะนะแกก็อยากอยากอยากหายอ่ะ ทำยังไงมีทางเดียวคือให้พี่น้องทำทำบุญให้ เนี่ยไอ้พระองค์นั้นจะไปบอกพี่น้องเขาก็จะหาว่าพระนี่อยากได้ ไหมท่านก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วแล้วพระองค์นั้นอุทิศบุญให้บ่ได้บ่
ไม่ได้ พระองค์นั้นก็ยังไม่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 มีบารมีพอขนาดนั้น นะ อืม
ที่พระสิเฮ็ดให้ได้ต้องมีบารมี
มีบุญเยอะต้องเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระอรหันต์
โสดาบันก็เฮ็ดบ่ได้
ยากมากโสดาบันนี้ก็ยังไม่มีสมาธิงานพอยังไม่บุญยังไม่เยอะ นะ นะ ข้างบ่ นะ อืม เพราะฉะนั้นพอดีพระองค์นั้นก็มาปรึกษาหลวงพ่อ ไม่ใช่เรื่องไกลนะมานั่งคุยกันพอตอนเช้ามาก็มาปรึกษากัน เพราะเปรตตัวนั้นมาหา ก็ทำยังไงจะไปบอกญาติพี่น้องเขาที่บุรีรัมย์ แล้วจะไปบอกว่ายังไง บอกว่าพ่อใหญ่ของว่าเอ้ยสิ อ่า ขายหน้าเจ้าจักสองไรเด้อมาสันมาท่านมาสัน แล้วก็ค้อนใส่หัวสัน พระจังไหนจังนะแน่ให้บอกนี่แม่นหูอยู่กับว่าบ่ได้บัด จักสิไปใส่อุบายจังได ให้เขาทานท่านละอุทิศให้หมอที่ตายไปซื้อมันบอกไว้พร้อม นะ <laughs> จักสิจังได้นะเพราะไง นี่แหละบางเทื่อเป็นพระเฮากะนะนั่นลำบากใจ นะก็จนมือนึงก็เลยบอกว่าให้เรา เนี่ยให้เรามาจังหันนั่นสิแหละ นะ อ่า ให้เราจังหันนั่นสิแหละกะ เฮ็ดบุญอุทิศเอาทั้งสี่นอว่าสันบังสกุลหลวงศาสนา ก็คืออุทิศให้หมอให้ผู้นี้ผู้นั้นศาสนาเฮ็ดรวมๆกันนอว่าสันก็ใช้อุบายกันก็ได้นะ นี่คือความลำบากใจบางที บางทีถ้าถ้าหลวงตาพูดเรื่องลึกลับเนี่ย ฮะ เรื่องลึกลับพระมันเจอมาทุกคนแหละนะพระกรรมฐานเรื่องลึกลึกลับ เรื่องเปรตเนี่ยนะ <laughs> อยากเป็นหรือเปล่าแต่แต่ว่าอยากเป็นก็ไม่ได้เป็นเนี่ย ไม่ได้เป็นหรอกนะอยากเป็นก็ไม่ได้เป็น บางคนเนี่ยไม่ใช่ปากเขารูเข็มนะ ไม่ได้กินเลย กินไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ทรมานเป็นเนี่ย ทำไมถึงว่าพวกเราเนี่ยอยากเป็นก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเรารู้จักทานอยู่ ถึงทานครั้งเดียวสองครั้งก็ถือว่าเป็นเปรตไม่ได้ นี่เพราะนี่คือคุณของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราทาน เราจะไม่รู้จักคุณหรอกถ้าเราไม่รู้จักเรื่องพวกนี้ ทานศีลภาวนานี่ที่พระพุทธเจ้าโปรดสัตว์โลกไว้เพราะว่าถ้าไม่มีทานเนี่ยไม่มีทานังไม่มีการให้เนี่ยมันจะเป็นเปรต นี่คือความแก้นี่คือพระคุณของพระพุทธเจ้า งั้นก็จะไม่เห็นคุณค่าของพระธรรมตัวเนี้ย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่สอนให้ทานเนี่ยนะโลกจะอยู่ยังไงอะเต็มไปด้วยเปรตมีแต่คนอยากได้ ไม่รู้จักให้กันไม่มีน้ำใจ นะ มันน่ากลัวมากนะจิตเนี่ย เวลามันมันไปรับกรรมตัวนั้นอ่ะมันช่วยไม่ได้ช่วยยากที่สุด นะ คนอื่นก็ช่วยไม่ได้ แต่เปรตนี่มันดีอย่าง ดียังไงส่วนดีของเปรต คือเวลา ลูกญาติทำบุญไปให้เนี่ยมันได้ อะ
ได้แล้วก็หายจากภพภูมิเปรตนั้นเลยไหมคะ
ได้ได้ได้ถึงขั้นหายจากภพภูมินั้นได้ เปรตเนี่ย เห็นไหม เปรตจะมีพิเศษพิเศษอยู่เรื่องเรื่องได้รับบุญอุทิศได้ อะ เป็นอัฐเป็นฐานะเดียวที่เราได้รับบุญอุทิศคำเป็นบ้านเขาเอิ้นได้กินข้าวแจกมันเปรตนี่แหละ นอกนั้นตายไปแล้วบ่ได้ <laughs> พระพุทธเจ้าเรียกอาฐานะสี่ฐานะหนึ่ง อาฐานะสี่หมายถึงตายปุ๊บไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นบัวเกิดเป็นสัตว์นะนะ เกิดเป็นมนุษย์ นะหรือตกนรกเนี่ยไม่ได้เลย ถ้าเกิดเป็นเปรตเนี่ยยังไปทำบุญอุทิศเนี่ยได้ <coughs> แต่ผู้ฉลาดไม่ประมาทก็คือ สร้างทานไว้ดีสุด นะ จะใส่บาตรก็ได้ นะ
พระอาจารย์แล้วเอาเวจีอะ
อเวจีนรกเนี่ยมัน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 ชั้นชั้นหลังสุดสาหัสสากันมากมากมาก นะ หลวงตาเคยบอกว่ามึงลองเอาไฟลนมือมึงเนี่ยไฟแช็ก ลนมือเลยเนี่ย มึงร้อนไหม ร้อนกว่านั้นอ่ะล้านเท่า นะ จำไว้ ไปไต่เขียดดี